สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มีใครดูไหมเอ่ย ฮัลโหล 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 สวัสดี สวัสดีครับ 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 ทุกคนดูไหมเอ่ย จะดูไหมนี่ครับ พี่ครับ ดูกันหน่อยครับ ฮัลโหล มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในรายการอันเทพเกมเมอร์นะจ๊ะ โอ้โห ศูนย์คนอยู่เลยอ่ะ มาดูหน่อยเร็วดิ มาดูหน่อยเร็ว stream มันเนี่ยเนี้ย stream เต็มที่เลยเนี่ย เต็มที่แล้วนะ stream อ่ะ มาดูหน่อยดิ ลองใจหน่อยดีนะ มาดูหน่อย ดูหน่อยยังดี แค่ดูอ่ะ แค่ดู ดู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 ทำ ทำไมจึงทำกับฉันได้ โอ้โห โอ้โห เราจะหายังไงวะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าแรก เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เออ มีคนดูไหมเอ่ย ตอนนี้ยังไม่มี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอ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  รอไป แล้วก็รอไป แล้วก็รอไป เฮ้ย ไม่ใช่จ้ะ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ต้องรอไปอีกครั้งครับ ไม่ให้รอทำไงดี อืม มันก็ต้องรอ มันก็ต้องรอ ฮัลโหล สวัสดีครับ ทุกคน จะมาดูกันไหมเนี่ย อือฮึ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 สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลครับ มีใครดูไหมน่ะ มีใครดูไหมครับ จะมีคนดูไหมครับ จะมีคนดูไหมครับ ไม่มีแน่ๆเลย น่าจะไม่มี เอามีแล้วเว้ย อ๋อมีแล้ว มีแล้ว มีแล้ว ใครครับ รายงานตัวได้นะครับ รายงานตัว รายงานตัวได้ครับ รายงานตัวด้วย รายงานตัว อืมฮึ ใครครับ ใครครับคนที่ดูอยู่อยู่หนึ่งคนครับ ใครครับ ดูยัง ใครอ่ะ ใคร ใคร ใครใคร มาโลดี ไม่มีใช่ไหม เงียบไหมเนี่ย เงียบจังอะ เงียบจัง เงียบจังละครับ เงียบโคตรๆเลยแหละ เงียบโคตรๆเลยล่ะเนี่ย เงียบจังละฮ่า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  เงียบมากๆนะครับบอกไว้ก่อนนะ เงียบมากๆแล้วนะ มากๆจริงๆเนี่ย จะมีใครมาดูไหมเนี่ยดูหนึ่งดูอยู่หนึ่งคนในขณะนี้ ก็ใช่นะอยู่อยู่ดูอยู่หนึ่งคน แล้วมันใครแล้วดูอยู่หนึ่งคนอ่ะ ฮะเดี๋ยว เออมันใคร โอ้ โอ้ มีผมคนเดียวอีกอ่า อืม จะมีใครมาดูไหม ฮัลโหล โอ้ย ไม่รู้ว่าสิ โอ้ยไม่มีใครดูจริงเหรอ ดูหน่อยเถอะ ขอร้อง คุณแม่ขอร้อง มาดิ มาดิ ไม่มีใครจริงเหรอจะใครจะเนี่ย เฮ้ยนับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ยังไม่มีอีกเหรอ สอง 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 สาม สี่ สี่ มีคนดูไหม สี่ ห้า มาดูกันหน่อย มาดูกันหน่อย จริงๆนะดูกันหน่อยเถอะ จริง ดูกันหน่อยสิ ดูกันหน่อยดิครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีจ้า ชี่ เออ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  มาดูกันหน่อย ชี่ สวัสดีครับ เออเออ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เออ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 อ๋อ เออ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  ไม่มีใครดูจริงเหรอ มาดูกันหน่อยดิ มาดูกันหน่อย โคตรจริงมาดูหน่อยเถอะ ฮัลโหลมีใครดูไหมเนี่ย ฮัลโหลมีคนดูอยู่ไหมเนี่ย ถ้ามีคนก็โปรดทราบด้วยนะครับ มีคนดูก็ รายงานตัวด้วย มีคนดูก็ไงงานรายงานตัวด้วยนะ ถ้ามีคนดูก็โปรด มีคนดูไหมครับ ฮัลโหล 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 เอามาแล้วเหรอสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนครับ ซาซาซา อ๋อครับ อ่านะครับผม ผมจะขอถามโดยตรงครับจะผมจะขอถามที่คุณไอเดียนะครับว่า คุณชอบ ดูหนังอะไร ระหว่าง เดี๋ยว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  แป๊บนะแป๊บนะ เล่นเกมอยู่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นเกมอะไร น้องน้องเล่นเกมอะไรครับ เล่นเกมอะไรอ่ะ เกมอะไรอ่ะ <laughs> เกมอะไรครับ เกมอะไรครับ เกมครับ เกมอะไรครับ เกมอะไรอ่ะ สร้างห้องเลยไหม สร้างห้องเลยไหม สร้างห้องเลยสร้างห้องเลยเดี๋ยวเล่นด้วย เดี๋ยวเล่นด้วย เดี๋ยวเล่นด้วย สร้างห้องเลย เดี๋ยวอะไรที่ stream เนี่ยแป๊บนึง เดี๋ยวเล่นด้วยนะ เดี๋ยวเล่นด้วย เอาไหม เดี๋ยวเล่นด้วย จะเล่นด้วยจะเล่นด้วย ฮัลโหลโฮโฮโฮ ซาซาซาสวัสดีดีดี ภาคอะไรไหมครับ เอ่อภาคอะไร ศูนย์สิบสี่จุดสองจะเล่นภาคนี้ จะเล่นภาคนี้ตอนเนี้ยจะเล่นภาคอันนี้ อ่า ใครใกล้เปิดเทอมนะครับกดหนึ่งครับ ใครใกล้เปิดเทอมแล้วก็กดหนึ่งนะจ๊ะ ดีครับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ออกไปแล้วเหรอ มา นะครับ กดกด subscribe ด้วยนะครับ จะกลับอย่างงามเลยครับผม โอ้โห สวัสดีนะ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ใช่ครับ จะกลับแบบอย่างงาม งามมากๆ โคตรงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งออกกันนะ กดนานแล้ว ปุญญะ ใครอ่ะ อยู่โรงเรียนไหนล่ะครับ เอ่อ คุณปุญญาอะไรเนี่ย ปุ ปุญญาอะไรเนี่ย อยู่โรงเรียนอะไรครับ อยู่โรงเรียนอะไรครับ ปุญญนุชป่ะ อยู่โรงเรียนอะไร รายงานตัวด้วย สติ เอ่อ อยู่พิจิตรเหรอ พิจิตร คุ้นๆนะ อืม ครับครับ นี่ก็ประมาณอัดแค่ยี่สิบ ยี่สิบนาทีพอ ว่าตอนนี้ต้องรีบไปแล้วนะจ๊ะ ก็ได้อัดแป๊บเดียว ได้อัดแป๊บเดียววันนี้ ไปแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องรีบไป รักทุกคนนะครับ รักทุกคนนะครับ รักทุกคน ไปแล้ว โชคดี